ครับนี่ก็เป็นมื้อกลางวันนะครับผมที่พรเพ็ญขาหมูเสวยนะครับผมที่เชียงดาวครับ ก็ ไกด์ล้านนาครับลงจาก โฮมสเตย์นะครับบ้านวิวดอยหลวงนะครับผมก็ลงมาทานมื้อกลางวันที่นี่ครับที่ผมสั่งเป็นอันนี้เป็นเมนูต้องบอกว่า เป็นไฮไลท์ขึ้นชื่อของร้านนี้นะครับผมร้านพรเพ็ญขาหมูเสวยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นขาหมูน้ำแดงนะครับ กับอ่านี่ครับก็เนื้อ เดี๋ยวผมนิดนึงนะครับผมให้ดูเนี่ยเนื้อชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งชิ้นเลยครับอันนี้เป็นเนื้อหนังนะครับผมไม่ได้สั่งคากิมาแล้วก็อีกอันนึงเป็นนี่ครับ ต้มผักกาดดองนะครับแล้วก็น้ำพริกกะปิครับ นี่ครับเป็นเมนูมื้อกลางวันของไกด์ล้านนาครับผมนี่เป็นบรรยากาศร้านนะครับร้านพรเพ็ญร้านอยู่ติดริมถนนเลยนะครับในตัวอำเภอเชียงดาวเยื้องๆกับธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม ถ้าเกิดมาเชียงดาวร้านนี้ต้องแวะนะครับ ร้านพรเพ็ญขาหมูเสวยครับผม ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับแล้วพบกันใหม่ที่ YouTube Channel TheGuidelanna ครับผมขอบคุณครับ